อบครัวตื๋งหนืด ตอนเที่ยวป่าฮาสุดป่วน ตอนที่สิบ จอมขี้ตืดแห่งอังกฤษ ว้าว วิวสวยจัง มาชมธรรมชาติทั้งที่ไม่มีไก่ทอดเสียดายจัง หยุดเพ้อถึงไก่ได้แล้ว มากางเต็นท์ก่อน โอ๊ย ตอก ตอกสม ตอกสมอบ ตอกสมอบกให้หมดนะ รู้แล้ว ฟุ้ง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  เอ๊ะ นี่ ทางนี้เฟี้ยวไปไหนอีกล่ะ เอ้ย ไปนี่ ไปไหนอีกแล้ว ของหวังให้ช่วย อยาก ยากได้แค่ไม่ก่อเรื่องก็ดีแล้ว ตึง โอ้ย ดอลลาร์เคอร์เลตแอนดอกจันแฮชแท็กเคอร์เลตดอกจันดอลลาร์แอนแอคดอกจันเปอร์เซ็นต์วงเล็บเปิดแอนแอนเออดอกจันแอควงเล็บเปิดวงเล็บปิดแฮชแท็กแอคสิ่งที่โทรุได้ยินว่างอยู่นะแอคดอกจันวงเล็บปิดวงเล็บเปิดดอกจันวงเล็บปิดแฮชแท็กวงเล็บเปิดเปอร์เซ็นต์วงเล็บปิดวงเล็บเปิดแอคดอกจันแฮชแท็กแอคดอกจันดอกจันเปอร์เซ็นต์ดอกจันดอกเออแฮชแท็กดอกจันนายกำลังด่าฉันอยู่หรอพึ่งให้ตามมาหรอนึกว่ากลัวหรือไงไก่ทอดเพื่อเป็นการขอโทษนายซื้อไก่ทอดเลี้ยงฉันแล้วกันนายจะซื้อไก่เพื่อขอโทษฉันสินะนายเนี่ยเป็นคนดีจังเพื่อเป็นการขอโทษนายดียังไงหรือเพื่อเป็นการขอโทษนายซื้อไก่ทอดเลี้ยงฉันแล้วกันนายจะซื้อไก่เพื่อขอโทษฉันสินะนายเนี่ยเป็นคนดีจังดียังไงหรืออร่อยสุดยอดง่ำง่ำแฮ่ไม่คิดว่าฝันว่าจะได้กินไก่จริงๆ Thank you thank you นะ My friend thank thank you นะ my friend เด็กฝรั่งนั้นดีจริงๆ เดี๋ยวเมื่อกี้สองร้อยบาทครับ ฮะ เด็กเด็กฝรั่งเมื่อกี้จ่ายแล้วนี่ครับ เขาบอกให้เธอจ่าย อย่าบอกนะว่ามันมีเงินน่ะ โทร จากแม่ คุณแม่มาพอดี ค่าไก่ที่ลูกคุณเกินคุณกินไปสองร้อยบาทครับสองร้อยบาท รูปทำอะไรลงไป ผมโดนหลอกนะครับนะครับ ใจใจ ใจ เสียเชื่อครอบครัวตื๋งหนืดหมด ปล่อยเรื่องนี้เฉยๆไม่ได้ เพราะนายไม่ฝึกเรียนภาษาอังกฤษ เลยโดนหลอก เกี่ยวไหมนั่น โอ้อยู่นั่นไง มีอะไรหรือ มีอะไรหรือ พี่ช่วยทำรูปกระต่ายให้ไหม จริงหรืองำงำคอยดูนะ เอ๊ะ โหไม่เห็นเท่ากันแฮะ เรียบร้อยแล้ว กินจะหมดแล้วเจ้าฝรั่งลวง ลวงดอกแย่งกระทั่งขนมเด็ก เออกระ กระทั่งขนมเด็กนายก็เคยแย่ง นายที่กินไก่ด้วยกันเมื่อกี้ บังอาจดูถูกความตื๋งหนืดของฉันขี้ตืดเหรอ ฉันฉันก็ครอบครัวขี้ตืดเหมือนกัน ใช่ ลืมแนะนำตัวไปพัง ฉันแฟรงค์ หลานชายแห่ง ตระกูลขี้ตืดแห่งอังกฤษ พอเลย ฉันไม่อยากรู้จักคนหลอกลวง หลอกอะไร ฉันบอกแล้วนายโอเค เองนี่ เปรี้ย ก็แปลไม่บอก เออ ก็แปลไม่ออก คุณโง่อย่างโทรุไม่มีทางเข้าใจภาษาอังกฤษแน่ นายตเลยตั้งใจหลอกสินะ เหมือนพูดเข้าข้างๆแต่รู้สึกทะ ทำแม่งแม่งทำแมงแมง ทำแมงทำแมง จะต้องล้มนะเดี๋ยวเดี๋ยวพันด้วยไก่ใครชนะมับ ฉันต้องล้มนายให้ได้ตุบตุบ การแข่งการแข่งเป็นหน้าที่ของ หน้าที่ฮารุ ใน ออนหัดสินะ ไม่เกี่ยว ใครเตรียมกับข้าวมื้อเย็นมื้อมื้อเย็นได้ยอดเยี่ยมกว่าชนะ น่าสนุกดี ถ้าจะชนะไม่ต้องจ่ายเงินค่าไก่นะ ฮ่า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 ใช้อะไรดีๆออกไหม ขอไปหาวัตถุดิบก่อนค่ะ ว้าว เกาลัด เกาลัด เกาลัดไอ้เกาลัด เกาลัด ระวัง ระวัง อ้า เจ็บ ถึงบอกให้ระวังไง อุ๊ย จะแกะยังไง ง่ายมาก ง่ายมาก ใช้เท้าเหยียบแบบนี้ แล้วใช้ไม้ดันออก เป็นไง ลูกอะไรน่าอร่อย เปรี้ย โอ๊ย ฟันหัก วอลนัท เปลือกวอลนัทที่หุ้มเมล็ดไว้แข็งจะตาย แก้แข็งนิด เดิมพัน ด้วยศักดิ์ศรีถึงหนืด ใช้เงินน้อยที่สุดถึงจะชนะ ฮ่าฮ่า งั้นฉันเรียนด้วยดีกว่า เดี๋ยวเดี๋ยวอย่าก่อเรื่องนะ พร้อมแล้วใช่ไหม ชัวร์ จะกินเหมือนอะไร ฮึม เนาะนายเอาอึมาให้กินหรือ ใครจะทำเรื่องเนี่ยน่าอายเหมือนนายเล่า นี่คืออาหารเย็นอันเลิศหรูของฉันขนมปังจากอังกฤษ โอ้ โอ้ ถึงที่มา มา ว่ามาจากนายมากกว่า ไม่เสียหรอกไม่ต้องห่วง เราไส้กรอกเบคอนและไข่ดาวแต่เป็นอาหารเช้าแบบอังกฤษแต่ก็เปลือง ถึงหนืดจริงๆด้วย ใช้นี่กับ วุ้นวุ้น เธอเตรียมอะไรมา ฉันเตรียมข้าวอบที่เต็มไป ด้วยสารอาหารทั้งหวานและอร่อย น่าอร่อยจัง เลยเป็นคนต่างชาติ เลยเตรียมกับข้าวที่เหมาะไว้ด้วย มีองุ่นป่าเป็นของหวาน เยอะขนาดนี้เลย แต่ถ้าเตรียมเยอะขนาดนี้ก็ต้องใช้เงินเยอะสินะ แทบไม่ได้ไม่ได้ใช้ เครื่องปรุงกับกับกับข้าว ได้จากการขออื่นขอคนอื่นที่เขา เหลือแต่วัตถุดิบได้จากในป่าโกหกไม่ได้โกหกในป่าน่ะมีของกินเพียบ เกาลัดวอลนัทเป๊ะ กุ กุ กล้วย พุทพุทพุทราจีนหาได้จาก ในป่าทั้งนั้น ถ้าใส่ฟักทองหวานก็จะยิ่งอร่อย เป๊กกล้วย ฉันเก็บเอง เหม็นกลิ่นเป๊ะกล้วยนี่เอง ไม้ต่างๆหลากหลายชนิดนี้สามารถหาได้ หาได้ใน ป่าของเกาหลี เกาลัด เกาลัด เปะกล้วย องุ่นป่า ถึงยังไม่ได้กินแต่ฉันก็รู้ว่าแพ้แล้วล่ะ ชื่อเสียงของครอบครัวขี้ตืดพังซะแล้วหัว ไม่ได้ไม่กินใช่ไหมงั้นฉันเองเกลี้ยงเอิกปึ้งไม่ได้บอกว่าให้ไม่กินการแข่งครั้งนี้โมฆะ เปลี่ยนคำพูดหน้าไม่อาย แตน เป๊ะกล้วยเสียบไม้นี้ฉันทำให้สำหรับคนแพ้เชอะไม่อยากได้กิน หรอกนะโอ้อร่อยกว่าที่คิดแฮะใช่ไหมล่ะขอฉันกินด้วยสิ ไม่ฉันจะกินให้หมดเจ้าตะกละอืม ถึงจะแพ้แต่จิตวิญญาณขี้ตือก็ยังอยู่งำงำกินอยู่แบบนั้น โอ้ยท้อง ท้องฉัน อุ้ยนายแกล้งใส่ยาถ่ายลงไปใช่ไหม ถ้ากินเป๊ะกล้วย เกะเป๊ะกล้วยมากๆอาจท้องเสียอาเจียนหรือท้องร่วงได้ อย่าโกง อยาก อยาก อยากงกดี อยาก อยากงกดีหนัก ห้าห้า นัก ห้าห้า เขาพลิกสถานการณ์ได้จริงๆ การเป๊ะกุเป๊ะเป๊ะก๊วยในหนึ่งวัน ผู้ใหญ่กินได้เจ็ดถึงสิบเม็ด เด็กกินได้สามถึงสี่เม็ด ฝรั่งนี้อึนี้อึเหม็นจังนะ ปี๊ด Shut up!